ถ้าเราเห็นจิตใจตัวเองอยู่เนี่ยเราจะเห็นกระบวนการทำงานของจิตใจ ที่จะปรุงแต่งความทุกข์ขึ้นมา คือเห็นปฏิจจสมุปบาท แต่โดยธรรมชาติของปุถุชนจะเห็นได้ไม่ตลอดสาย จะเห็นท่อนปลายๆก่อน เช่นจะเห็นว่ามีผัสสะ แล้วเลยเกิดสุขเกิดทุกข์ขึ้นมาเพราะการกระทบอารมณ์ ถ้ากระทบทางตาหูจมูกลิ้น สี่ทวารนี้ กระทบแล้วเฉยๆไม่มีสุขไม่มีทุกข์ ตรงที่ไม่มีสุขไม่มีทุกข์นี่โมหะแทรกง่าย นะ ตรงกระทบทางกายกับทางใจเนี่ยมีสุขมีทุกข์ขึ้นมา พอมีความสุขเกิดขึ้นราคะก็แทรกมีความทุกข์เกิดขึ้นโมหะเออโทสะก็แทรก มันจะแทรกเข้ามา พอราคะโทสะโมหะมันแทรกตัวเข้ามาในจิตแล้วเนี่ยมันจะผลักดันให้จิตทำงาน นะ เช่นโทสะเกิดขึ้นมันก็อยากให้สภาวะอันนี้หายไป เกิดตัณหาขึ้นมา โลภะเกิดขึ้นมันก็อยากให้สภาวะนี้คงอยู่นานๆโมหะเกิดขึ้นนะมันก็อยากรู้ให้ชัดๆหรือถ้าจิตฟุ้งซ่านก็อยากให้สงบ ความอยากเกิดขึ้น ทันทีที่ความอยากเกิดขึ้นนะใจจะเกิดการดิ้นรนมันจะเข้าไปจับอารมณ์ให้มั่นๆเข้าไปเกาะ เพราะฉะนั้นเวลาใจเกิดความอยากขึ้นมานะใจมันจะทะยานเข้าไปเกาะอารมณ์ไปเกาะอย่างแรงๆเลย ตรงที่จิตไปเกาะอารมณ์อย่างรุนแรงเรียกว่ามีตัณหามีตัณหาอย่างแรงเนี่ย ตัณหาอย่างแรงนี่แหละเรียกว่าอุปาทาน งั้นองค์ธรรมของอุปาทานกับองค์ธรรมของตัณหาเป็นอันเดียวกันคือโลภะคือตัณหานั่นเอง แต่ตัวอุปาทานเนี่ยเป็นตัณหาที่มีกำลังแรงกล้า ไม่ใช่อยากเฉยๆแต่อยากแล้วกระโดดใส่เลย พอมันกระโดดเข้าไปนะจิตก็เกิดการทำงานขึ้นมา การทำงานเช่นไปดึงอันนี้ไว้ไปผลักอันนี้ไว้ไปค้นคว้าหาทางทำยังไงจะรู้ชัดทำไงจิตจะตั้งมั่นนี่เรียกว่าการทำงานของจิต การทำงานของจิตนี่แหละเรียกว่าภพ ชื่อเต็มๆคือคำว่ากรรมภพ เมื่อจิตมันทำกรรมขึ้นมาเนี่ยนะ มันจะรู้สึกว่าเรามีอยู่ มันจะรู้สึกว่าตัวเรามีอยู่จริงๆนะ งั้นอาศัยการทำกรรมเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเรามีอยู่ ตัวเรา เป็นความรู้สึกตัวเราจริงๆไม่มี พอมันมีอยู่นะมันก็รู้สึกกายนี้เป็นตัวเราใจนี้เป็นตัวเราขึ้นมา มันก็เลยมีที่รองรับความทุกข์ขึ้นมา ความทุกข์มีที่ตั้งนะ เนี่ยเราจะเห็นอย่างเก่งที่สุดเห็นได้เท่านี้แหละ เราจะไม่สามารถทวนลงไปเห็นเช่นว่า วิญญาณเป็นปัจจัยของนามรูปนี่ เริ่มดูยากแล้ว หลวงพ่อยังไม่เจอ ว่าปุถุชนเห็นตรงนี้วิญญาณเป็นปัจจัยของนามรูป เราจะคิดเรื่องแต่ว่า เกิดปฏิสนธิจิตลงในภพใหม่ อันนี้ปุถุชนเห็นได้ แต่ว่าจิตที่หยั่งลงไปนะแล้วก็เกิดกายเกิดใจขึ้นมาเนี่ยมองไม่เห็น ตัวนี้ไม่เห็น จะเห็นตรงนี้ได้ต้องทำจิตเข้าไปอัปปนาเลยนะแล้วดับลงไปเลยดับความรู้สึกลงไปให้ได้ นะ หรืออย่างน้อยๆนะเข้าไปถึงเนวสัญญา ถ้าตอนที่ จิตที่หยาบผุดขึ้นมาเนี่ยมันจะเห็นมันจะ ความปรุงแต่งมันจะผุดขึ้นมาก่อน พอความปรุงแต่งผุดขึ้นมาแล้วก็เกิดจิตขึ้นมา มีมีจิตขึ้นมาที่ไปรับรู้ความปรุงแต่งนั้น นี่ความปรุงแต่งเนี่ย พอปรุงปรุงจิตขึ้นมา จริงๆมันเกิดร่วมกันเลย นี่พอจิตเนี่ยหยั่งลงไปรู้กายกายก็ปรากฏ หยั่งลงไปรู้จิตจิตก็ปรากฏ รู้นามธรรมที่ปรากฏขึ้นมา ตรงนี้เห็นยากมากแล้ว ตรงที่ยากสุดๆเลยอวิชชาเนี่ยอวิชชานี่สุดยอดแล้ว อย่าว่าแต่ปุถุชนไม่เห็นเลยพระอนาคามีก็ไม่เห็น งั้นถ้าเห็นถึงอวิชชานะอวิชชาก็เกิดขึ้นมา ก็ทำลายความปรุงแต่ง จิตจะไม่หยั่งลงในภพใดๆจิตจะไม่ทำงานขึ้นมา เนี่ยการภาวนาไม่ใช่ อย่างเราอ่านพุทธประวัตินะว่าพระพุทธเจ้าพิจารณาปฏิจจสมุปบาท ก็นึกว่าท่านคิดคิดเอา หลายคนคิดว่า คนอื่นคิดไม่ได้ต้องพระพุทธเจ้าแล้วคิดแล้วบรรลุพระอรหันต์ได้ เข้าใจผิด ถ้าหากคิดเอาเองแล้วบรรลุพระอรหันต์ได้นะทางสายเอกทางสายเดียวก็จะไม่มีมันจะมีทางสองสาย เป็นทางสำหรับคนทั่วๆไปสายหนึ่งคือการเจริญสติปัฏฐานกับทางเฉพาะพระพุทธเจ้าคือคิดคิดเอาเอง แท้จริงไม่ได้มีอย่างนั้นนะทางแห่งความบริสุทธิ์หลุดพ้นมีอยู่ทางเดียวเท่านั้น คือสติปัฏฐาน นี้พระพุทธเจ้าบารมีแก่กล้า ท่านทำสติปัฏฐานในหมวดสุดท้ายในบับสุดท้ายเลยหมวดสุดท้ายเลยก็คือธรรมานุปัสสนาในบับสุดท้ายเลยคือเรื่องอริยสัจ ท่านเห็นอริยสัจนั่นเอง นี่กระบวนการเห็นอริยสัจของท่านนะท่านเห็นละเอียดละออท่านเห็นมาไล่มา มีสภาวะรองรับมาตั้งแต่ มีทุกข์ขึ้นมา มีทุกข์เพราะมีชาติ มีชาติเพราะมีภพมีภพเพราะมีอุปาทานมีอุปาทานเพราะมีตัณหา มีตัณหาเพราะมีเวทนาความจริงนี่อย่างย่อนะ อย่างละเอียดอย่างที่หลวงพ่อกระจายให้ฟังตะเกีย อย่างก่อนที่เวทนาจะแปลสภาพเป็นตัณหาเนี่ยมีกระบวนการทำงานตั้งเยอะแยะ มันจะมีกิเลสแทรกเข้าในเวทนาก่อน มีกิเลสแทรกเข้ามาแล้วก็จิตนั่นแหละมันเลยเกิดความอยากไปด้วยอำนาจของกิเลส นี่เราต้องค่อยภาวนาไปนะเท่าที่เห็นได้ก่อน ไม่จำเป็นต้องเห็นปฏิจจสมุปบาททั้งสาย พระโสดาบันเหมือนเหมือนจะเห็นทั้งสายนะ พระโสดาบันรู้สึกว่าเข้าใจปฏิจจสมุปบาทจริงๆไม่เข้าใจหรอก อย่างพระอานนท์นะเคยไปทูลพระพุทธเจ้าบอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยปรากฏแก่ข้าพระองค์เหมือนเป็นของตื้น เหมือนเป็นของตื้น ตรงนี้ก็เกิดตีความกันใหญ่ว่าทำไมพระอานนท์ว่าตื้น เขาบอกพระอานนท์จีเนียสมากฉลาด ก็เลยรู้สึกตื้นๆถ้าพระอานนท์ท่านเห็นแจ่มแจ้งจริงๆท่านจะเป็นพระอรหันต์นะสิ พระพุทธเจ้าถึงห้ามบอกว่าอย่าพูดอย่างนั้นนะพระอานนท์ปฏิจจสมุปบาทนี้ลึกนัก ตราบใดที่ไม่เห็นแจ้งปฏิจจสมุปบาทนี้ ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก คำว่าเห็นแจ้งปฏิจจสมุปบาทนั้นก็คือเห็นลงมาถึงอวิชชาเลย ไม่ใช่เห็นอยู่ผิวๆบนๆหรอก พวกเราจะเห็นผิวๆ เห็นท่อนปลายๆเห็นที่เป็นผลผลมันแล้วนะ เราไม่เห็นรากเห็นเง่ามัน งั้นอาศัยความภาคเพียรรู้กายภาคเพียรรู้ใจไปเรื่อยนะไม่ท้อถอย รู้ทุกวี่ทุกวันรู้ไปเรื่อยๆเมื่อไหร่เข้าใจความเป็นจริงของกายแจ่มแจ้งเข้าใจความเป็นจริงของจิตใจแจ่มแจ้ง นั่นแหละเรียกว่าวิชา จะละอวิชชาลงไป อวิชชาคือความไม่รู้ทุกข์ไม่รู้สมุทัยไม่รู้นิโรธไม่รู้มรรค ไม่รู้ทุกข์เนี่ยตัวต้นต่อ พอไม่รู้ทุกข์คือไม่รู้ว่ากายนี้ใจนี้เป็นตัวทุกข์ไม่ใช่ตัวดีตัววิเศษ พอไม่รู้ทุกข์อย่างนี้มันก็เกิดสมุทัยใช่ไหมเนี่ยเพราะไม่รู้ทุกข์นะจึงเกิดสมุทัย ส่วนที่พวกเราเรียนกันได้เนี่ยเห็นภาวนาเบื้องต้นเราจะเห็นว่าถ้ามีสมุทัยแล้วจะเกิดทุกข์ มีตัณหาขึ้นมาแล้วใจถึงจะมีความทุกข์รู้สึกไหมเกิดความอยากคนทั่วๆไปยังไม่เห็นด้วยนะแค่นี้ก็ไม่เห็นละ คนทั่วๆไปเห็นว่าถ้าไม่สมอยากถึงจะทุกข์ ส่วนนักภาวนาเนี่ยจะเห็นเลยแค่มีความอยากเกิดขึ้นจะสมอยากหรือไม่สมอยากจิตก็ทุกข์แล้วเพราะจิตต้องทำงาน เนี่ยนึกว่าเข้าใจอริยสัจไม่เข้าใจหรอก ลำพังเห็นว่าเพราะมีสมุทัยจึงเกิดทุกข์นี่ยังตื้น ต้องเห็นว่าเพราะไม่รู้ทุกข์จึงเกิดสมุทัยนี่ถึงจะลึกซึ้งจริง ไม่รู้ทุกข์คือไม่รู้ว่ากายนี้ใจนี้เป็นก้อนทุกข์นะเป็นตัวทุกข์เป็นธาตุธาตุที่มันเป็นทุกข์ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันเป็นตัวทุกข์คิดว่าเป็นตัวดีตัววิเศษคิดว่ามันเป็นตัวเราเนี่ยเพราะความไม่รู้แท้ๆเลย มันก็เกิดความอยากที่จะให้กายนี้ใจนี้มีความสุขอยากให้กายนี้ใจนี้พ้นทุกข์ มีความอยากขึ้นมา พอเกิดความอยากใจก็เกิดการดิ้นรนพอใจดิ้นรนเกิดความทุกข์อีกชนิดหนึ่งขึ้นมา ความทุกข์เพราะตัณหาไม่ใช่ความทุกข์เพราะขันธ์ ในขณะที่ตัวอริยสัจเนี่ยนะความทุกข์คือทุกข์ของขันธ์นะ ขันธ์นั่นแหละคือตัวทุกข์ท่านถึงสอนว่าว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ ทำไมต้องมีคำว่าอุปาทาน ทำไมไม่บอกว่าว่าโดยย่อขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์เพราะขันธ์ห้าบางตัวไม่ใช่ตัวทุกข์ ขันธ์ห้ายังมีสองส่วนนะส่วนที่เป็นตัวทุกข์กับส่วนที่ไม่ใช่ตัวทุกข์ ส่วนที่ไม่ใช่ตัวทุกข์คือบรรดาโลกุตตรจิตทั้งหลาย เพราะงั้นเราจะไม่เอาโลกุตตรจิตมาทำวิปัสสนานะเพราะไม่มีจะทำด้วย ให้เราใช้จิตธรรมดานี่แหละจิตที่เป็นกุศลจิตที่เป็นอกุศลจิตที่เป็นวิบากพื้นๆนี่แหละนะ ให้คอยรู้คอยดูมันเรื่อยๆไป แต่ถ้าภาวนาไปจนถึงเห็นมหากริยาจิตจิตของพระอรหันต์แล้ว ก็ไม่มีหน้าที่ต้องทำวิปัสสนาอีกงั้นวิปัสสนาเราใช้จิตพื้นๆนี่แหละจิตมนุษย์ธรรมดานี่แหละ งั้นการที่เป็นมนุษย์นะถึงดีที่สุดวิเศษที่สุดเลย เพราะว่าเรามีจิตที่เหมาะแก่การทำวิปัสสนามากเลย จิตของพรหมยังไม่ค่อยเหมาะนะมันนิ่งเกินไป มันมันคงที่มากไป แต่จิตมนุษย์เนี่ยกลับกรอกรวดเร็วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมารวดเร็วมากเลย แสดงไตรลักษณ์อย่างรวดเร็วเลยนะ พอเราเห็นไตรลักษณ์ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะตลอดเวลาอยู่นั้นไม่นานใจก็ยอมรับความจริงได้ ว่าจิตนี้ก็ไม่ใช่เราหรอกนี่ได้โสดาแล้ว แล้วก็ดูกายดูใจไปเรื่อยนะถึงวันหนึ่งแจ่มแจ้งเลยกายนี้ทุกข์ล้วนๆนะไม่ยึดกายได้พระอนาคา ดูลงไปอีกนะถึงจิตถึงใจแล้วปล่อยวางจิตได้นะไม่ยึดจิตนะ ถึงจะจบกิจทางศาสนาแล้วก็ไม่ยึดถืออะไรในโลกอีกแล้ว ใจจะล่อนอยู่ตลอดเวลาเลยนะใจจะไม่เข้าไปก่อไปเกี่ยวอะไรโดยที่ไม่ต้องระวังรักษาเลยทั้งหลับทั้งตื่นเลยนะ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน มันจะมีแต่ความเป็นอิสระเบิกบานอยู่ล้วนๆอยู่อย่างนั้นเอง เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ลงมานะรู้ลงมาในกายรู้ลงมาในใจ จนรู้แล้วกายนี้ใจนี้เป็นทุกข์ล้วนๆมันจะสลัดคืนไม่ยึดถือกายไม่ยึดถือใจ คืนกายคืนใจให้โลกเข้าไปไม่ยึดถือ พอไม่ยึดถือกายไม่ยึดถือใจเนี่ยสมุทัยจะดับอัตโนมัติ เพราะสมุทัยมันคือความอยากให้กายให้ใจมีความสุข อยากให้กายให้ใจพ้นทุกข์ทำไมต้องอยากอยากเพราะว่ามันเป็นตัวเรา พอมันไม่เป็นตัวเราแล้วสลัดคืนสลัดทิ้งไปแล้วจะอยากทำไมเห็นไหมสมุทัยดับเองนะเพราะว่ารู้ทุกข์แจ่มแจ้งสมุทัยจะดับอัตโนมัติเลย ทันทีที่สมุทัยดับเนี่ยนิโรธจะปรากฏในขณะนั้นเลย คือนิพพานจะปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตานิพพานไม่มีสภาวะที่ต้องเข้าเข้าออกออก นิพพานที่เข้าเข้าออกออกไม่ใช่นิพพานตัวจริง อย่างต้องนั่งสมาธิแล้วก็เคลิ้มเคลิ้มดับลงไปหมดความรู้สึกบอกเข้านิพพานไม่ใช่นิพพานไม่อนาถาอย่างนั้นนะ นิพพานไม่ได้เกิดไม่ได้ดับ นิพพานเต็มบริบูรณ์อยู่อย่างนี้เอง ครอบโลกธาตุทั้งหมดอยู่อย่างนี้เอง แต่ไม่มีความเกิดไม่มีความดับเที่ยง มีแต่สันติสุขมีความสุขมหาศาลนะ จิตที่ไปรู้นิพพานก็ได้รับความสุขของนิพพานนั้นมหาศาลเลย งั้นนิพพานไม่ใช่ว่าแปลว่าไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยเป็นมิจฉาทิฏฐิ เรียกนัตถิกาทิฏฐิไม่มีอะไรเลยหรือศูนย์ไปหมดเลยเรียกอุเฉททิฏฐิ แต่นิพพานไม่ใช่สิ่งที่ว่าเป็นภพอันใดอันหนึ่งที่มีขันธ์อยู่ อันนั้นเป็นสัสสตทิฏฐิเป็นมิจฉาทิฏฐิอีกชนิดหนึ่ง นิพพานเป็นอะไรนิพพานก็เป็นนิพพานสิ ถามว่านิพพานเที่ยงไหมเที่ยง นิพพานเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นิพพานมีความสุข นิพพานเป็นอัตตาหรือเป็นอนัตตาเป็นอนัตตานะไม่มีเจ้าของ ไม่มีใครจะเป็นเจ้าของครอบครองนิพพานนิพพานไม่เคยเต็มนะ หมายถึงว่าไม่เคยมีเจ้าของไปจับจองพื้นที่จนเต็มพื้นที่ได้ จริงๆนรกก็ไม่เต็มเหมือนกันเพราะทุกคนสร้างของตัวเองได้ พอนรกตรงนี้คับแคบแล้วนะเราทำชั่วมากๆมันก็สร้างขึ้นมาอีกนะ สร้างของตัวเองได้การที่เรารู้กายรู้ใจนะจนเราเห็นความจริงของกายของใจนะ แล้วก็หมดความอยากให้กายให้ใจมีความสุขหมดความดิ้นรนแล้วเข้าถึงสันติสุขคือนิพพาน การรู้ทุกข์คือรู้กายรู้ใจชนิดนี้เรียกว่าการดำเนินอริยมรรค คืออริยมรรคนะ เพราะงั้นอริยมรรคบอกพวกเราเจริญมรรคเจริญมรรคมรรคที่พวกเราเจริญยังไม่ใช่อริยมรรค มรรคที่พวกเราเจริญเรียกว่าบุพภาคมรรคมรรคเบื้องต้น ไม่ถือว่าเป็นอริยมรรค แต่อาศัยบุพภาคมรรครู้กายรู้ใจมากเข้ามากเข้านี่วันหนึ่งอริยมรรคจะเกิดขึ้น เวลาที่อริยมรรคจะเกิดเนี่ยมันรู้อริยสัจ รู้อริยสัจแต่รู้ตามชั้นตามภูมิ โสดาก็รู้เหมือนกันรู้สิ่งเดียวกันนั่นเองเสร็จแล้วก็ไปเห็นนิพพานอย่างเดียวกันนั่นเอง แต่ความเข้าใจเนี่ยไม่เท่ากัน นะนี่ครูบาอาจารย์เคยสอนหลวงพ่อมานะ หลวงปู่สุวัจน์นะเราภาวนาแล้วไปถามท่านนะ ท่านก็บอกสงสัยอะไรนะ พระสกิทาคาพระอนาคาพระอรหันต์นะก็เห็นของเดียวกันเห็นสิ่งเดียวกันนะ แต่ความรู้ความเข้าใจมันไม่เท่ากันไม่มีอะไรยิ่งกว่านี้แล้วนะ ไม่มีอะไรยิ่งกว่านี้แล้ว งั้นสิ่งที่แตกต่างกันนะของพระอริยเจ้าแต่ละชั้นก็คือความเข้าใจเนี่ยไม่เท่ากัน แต่พระอริยเจ้าชั้นเดียวกันก็เข้าใจไม่เท่ากันนะถึงความบริสุทธิ์อย่างเดียวกันนะแต่ความ